มาตั้งแคมป์กัน 3 วัน ที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกสามหลั่น จังหวัดสระบุรี
Hang out, let's go.
ท่ามกลางผืนป่ารอยต่อของภาคกลาง ยังมีพื้นที่ธรรมชาติที่คงความเงียบสงบ มีน้ำตกที่สวยงามในยามน้ำหลาก พร้อมด้วยความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่า และสถานที่แห่งนี้อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานครมากนัก ที่นี่คือ อุทยานแห่งชาติน้ำตกสามหลั่น จังหวัดสระบุรี ผืนป่าต้นน้ำขนาดเล็ก ที่หล่อเลี้ยงระบบนิเวศด้วยสายน้ำตก3ชั้น โอบล้อมด้วยเส้นทางศึกษาธรรมชาติ สถานที่ตั้งแคมป์ และความหลากหลายของพันไม้ในป่าเบญจพรรณ ในคลิปนี้เราจะพาเพื่อนๆมารับชมบรรยากาศของการมาตั้งแคมป์ที่อุทยานแห่งนี้ ตั้งแต่ก้าวแรกที่เข้าสู่อุทยานไปจนถึงรายละเอียดต่างๆที่เกี่ยวข้อง ไว้เป็นข้อมูลสำหรับเพื่อนๆที่สนใจจะเดินทางมาท่องเที่ยวตั้งแคมป์พักผ่อนท่ามกลางธรรมชาติกันที่นี่นะครับ จากจุดกางเต็นท์ผานางดำมาที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกสามหลั่น เราใช้เส้นทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 362 หรือถนนบายพาสสระบุรีฝั่งตะวันออก มาเลี้ยวซ้ายเข้าที่ถนนพระพุทธฉาย ซึ่งเป็นทางหลวงจังหวัดหมายเลข 3042
สำหรับคลิปที่เกี่ยวกับจุดกางเต็นท์ผานางดำซึ่งเป็นทริปที่เราเดินทางไปตั้งแคมป์พักแรมกัน ก่อนที่จะเดินทางมายังอุทยานแห่งชาติน้ำตกสามหลั่นแห่งนี้ เราก็จะทำการจัดวางลิงก์ไว้ให้ภายในรายละเอียดของคลิปนี้ด้วยนะคะ
คุณเสือผู้เป็น sales engineer ซึ่งเดินทางล่วงหน้ามาก่อน ก็ได้มาจอดรออยู่ที่ 7-Eleven สาขาชุมชนแยกพระฉายแห่งนี้แล้ว จากนั้นพวกเราก็เดินทางมุ่งหน้าไปที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกสามหลั่น
ในคลิปนี้เป็นคลิปที่ค่อนข้างมีความยาวตามภาพและเนื้อหา ซึ่งเราจะทำการแบ่งข้อมูลออกเป็นแต่ละบท หรือแบ่งออกเป็น chapters ต่างๆ โดยการนำแท็กเวลาที่เป็นลิงก์มาวางไว้ที่หน้าบทต่างๆ ซึ่งท่านสามารถที่จะกลับมารับชมคลิปส่วนที่เหลือ หรือกลับมารับชมซ้ำใน chapters ที่มีประโยชน์หรือชื่นชอบได้อีกครั้ง โดยการคลิกที่แท็กเวลาด้านหน้าบทที่ต้องการได้ทันที เราจะจัดวางแท็กเวลาของบทต่างๆ เอาไว้ให้ท่านภายใน description ของคลิปนี้ด้วยแล้วค่ะ
เมื่อมาถึงด่านเก็บค่าธรรมเนียมที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกสามหลั่น คุณเสือผู้ชำนาญกับสถานที่แห่งนี้ ก็ได้นำทางให้เบี่ยงขวาเข้ามาจอดรถในบริเวณนี้ เพื่อทำการชำระค่าธรรมเนียม ชำระค่าธรรมเนียมเข้าอุทยานและการพักแรม เราจะต้องทำการชำระค่าธรรมเนียมในการเข้าอุทยานและค่ายานพาหนะ
มากี่คนคะ
คนเดียวครับ
50 บาท คน20ค่ารถ40
นะครับโทษนะครับ
นี่ชำระค่ากลางฝั่งโน้นนะคะ
อะไรนะฮะ
ชำระค่านอนฝั่งโน้นค่ะ
อ๋อครับ
แล้วจึงมาชำระค่ากางเต็นท์พักแรมกันในจุดนี้
ค่ากางเต็นท์อีก30 บาทนะครับ
ครับขอบัตรประชาชน
เมื่อชำระค่าธรรมเนียมทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถที่จะผ่านเข้าไปภายในอุทยานได้ บึงน้ำขนาดใหญ่ที่เห็นอยู่ทางด้านซ้ายมือนี้ ก็คืออ่างเก็บน้ำเขารวก ลานทางด้านขวามือที่เห็นนี้ คุณเสือบอกว่าเราสามารถที่จะมากางเต็นท์หรือตั้งแคมป์แบบ car camping กันได้ แต่ก็จะค่อนข้างอยู่ห่างไกลจากจุดบริการสำคัญต่างๆ อย่างเช่น ห้องน้ำที่ล้างภาชนะ และจุดชาร์จไฟฟ้า คุณเสือพามาจอดรถในจุดนี้เพื่อให้ทำการสำรวจจุดต่างๆ ที่สำคัญของทางอุทยานกันก่อน ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว ที่นี่มีบริการให้เช่าจักรยานในช่วงเวลา 9 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา ซึ่งมีทั้งจักรยานเสือภูเขาและจักรยานแม่บ้าน โดยอัตราค่าเช่าจักรยานเสือภูเขา 60 บาทต่อ 30 นาที ส่วนอัตราค่าเช่าจักรยานแม่บ้านก็ 40 บาทต่อ 30 นาที ที่บริเวณด้านข้างของศูนย์บริการนักท่องเที่ยว เขาก็จะมีซุ้มจำหน่ายอาหารไว้ให้บริการอยู่หลายซุ้ม ซึ่งในวันธรรมดาก็อาจจะเปิดจำหน่ายอยู่เพียงแค่บางซุ้ม ฝั่งตรงข้ามกับศูนย์บริการนักท่องเที่ยว ก็จะมีร้านค้าสวัสดิการและจุดลงสัมภาระ ส่วนทางด้านขวาเมื่อหันหน้าออกจากศูนย์บริการนักท่องเที่ยวก็จะเป็นลานจอดรถ สำหรับท่านที่นำสัมภาระลงที่จุดลงสัมภาระเรียบร้อยแล้ว ก็จะต้องนำรถยนต์มาจอดกันไว้ที่ลานจอดรถในจุดนี้
ร้านค้าสวัสดิการและจุดบริการชาร์จไฟฟ้า ร้านค้าสวัสดิการที่นี่จะอยู่ฝั่งตรงข้ามเยื้อกันกับศูนย์บริการนักท่องเที่ยว มีทางขึ้นที่เป็นอารยสถาปัตย์เพื่อความสะดวกสบายไว้ให้รถเข็นวีลแชร์สำหรับผู้สูงอายุและผู้พิการสามารถที่จะสัญจรขึ้นลงอาคารนี้ได้ ร้านค้าสวัสดิการจะเปิดให้บริการเฉพาะในวันหยุด ที่นี่มีจุดบริการชาร์จไฟฟ้าไว้ให้ใช้งานสำหรับชาร์จโทรศัพท์มือถือ แท็บเล็ต power bank และโน้ตบุ๊กเพียงเท่านั้นนะครับ จุดลงสัมภาระ เราสามารถนำรถยนต์มาจอดที่จุดลงสัมภาระได้ภายในเวลา 10 นาที ที่นี่จะมีรถเข็นไว้ให้เรายืมใช้ เพื่อการขนย้ายสัมภาระลงไปที่ลานกางเต็นท์ เมื่อใช้เสร็จแล้วก็ให้นำมาคืนไว้ที่จุดเดิม ห้องน้ำและจุดล้างภาชนะ ที่นี่มีห้องน้ำแบบแยกส่วนสำหรับผู้หญิงและผู้ชาย ทั้งห้องน้ำเก่า ห้องน้ำปัจจุบัน และที่กำลังสร้างใหม่เพิ่มเติมรวมกันอยู่หลายจุด ห้องน้ำเหล่านี้ก็จะอยู่ไม่ไกลจากร้านค้าสวัสดิการ และลานกางเต็นท์ยอดนิยมที่อยู่ใกล้กับบริเวณอ่างเก็บน้ำ ตัวอย่างของห้องน้ำชาย ซึ่งจะมีห้องอาบน้ำ ห้องสุขาทั้งแบบนั่งยองและนั่งราบ บริเวณของจุดล้างภาชนะก็จะมีลักษณะแบบนี้
ตั้งแคมป์พักแรมกันที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกสามหลั่นในวันแรก วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ 22 มกราคม พศ 2569 ซึ่งเป็นวันธรรมดา บริเวณของลานกางเต็นท์ยอดนิยมริมอ่างเก็บน้ำก็ยังมีที่ว่างอีกมาก แต่คุณเสือก็พาเข้ามาที่บริเวณระเบียงริมน้ำทางด้านใน ซึ่งมีความร่มรื่น มีฝูงปลาว่ายน้ำไปมาให้ชมกัน ในช่วงกลางคืนเราสามารถที่จะมานั่งเล่น นั่งชิล ดูน้ำ ดูดาวกันที่ระเบียงนี้ได้ เพียงแต่ทางอุทยานเขาไม่อนุญาตให้นำเต็นท์ขึ้นมากางกันที่บนระเบียงแห่งนี้ เพราะว่าที่ระเบียงนี้เป็นจุดเช็คอินสำหรับส่วนรวม เพื่อเอาไว้ให้มานั่งเล่น หรือมาถ่ายภาพเช็คอินกัน พวกเราทำการตั้งแคมป์ใกล้กับระเบียงริมน้ำแห่งนี้ เตียงเต็นท์ก็ได้ถูกนำออกมาใช้งานอีกครั้งหนึ่ง ส่วนคุณเสือก็กางเต็นท์ Snow Peak หลังใหญ่ที่นอนคนเดียวได้แบบสบายๆ ชิลๆ
วันที่ 2 ของการตั้งแคมป์ที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกสามหลั่น บรรยากาศในเช้าวันที่ 2 ของการตั้งแคมป์ที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกสามหลั่น เราได้พบเห็นหมอกไอน้ำหรือว่า Steam Fog เป็นจำนวนมาก ลอยอยู่เหนือผิวน้ำใกล้กับแคมป์ของเรา เนื่องจากในคืนที่ผ่านมามีความหนาวเย็นประมาณ 16 องศาเซลเซียส ในอ่างเก็บน้ำเขารวกก็มีหมอกไอน้ำแบบจางๆ ให้เราเห็นด้วยเช่นกัน แต่ก็ไม่มากเท่ากับในบริเวณที่เราไปทำการตั้งแคมป์กันอยู่ วันนี้เป็นเช้าวันศุกร์ที่ 23 มกราคม พศ 2569 ในลานกางเต็นท์ที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกสามหลั่น ก็ยังคงมีผู้ที่เข้ามากางเต็นท์พักแรมกันไม่มากนัก ต่างจากในวันที่ 3 ของการมาตั้งแคมป์กันที่นี่ของพวกเรา ซึ่งเป็นวันเสาร์ที่เริ่มจะมีผู้ที่เข้ามากางเต็นท์พักแรมกันอีกจำนวนมาก โปรดรอรับชมบรรยากาศของเต็นท์พักแรมจำนวนมากในวันที่ 3 ของการตั้งแคมป์ที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกสามหลั่นในช่วงต่อไปนะครับ สำหรับช่วงนี้เรามาชมบรรยากาศของการมาตั้งแคมป์ในวันที่ 2 กันต่อครับ
สำหรับพิกัดและลิงก์ต่างๆ ที่เกี่ยวกับอุทยานแห่งชาติน้ำตกสามหลั่น เราจะนำมาจัดวางไว้ให้ท่านอยู่ภายในรายละเอียดของคลิปนี้แล้วด้วยนะคะ และนอกจากการนำเสนอเรื่องราวของการเดินทางต่างๆ ในรูปแบบของวิธีทัศน์ในช่องของเรา ทุกๆ คลิปที่มีข้อมูลเกี่ยวกับทางสถานที่ เราจะนำพิกัดและลิงก์ที่เกี่ยวข้องมาจัดวางไว้ให้ เพื่อช่วยอำนวยความสะดวกสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชม ให้สามารถเข้าถึงข้อมูลได้ง่ายและรวดเร็ว โดยที่ไม่ต้องไปทำการ search ค้นหาด้วยตนเองค่ะ
ชมบรรยากาศโดยรวมในอุทยานกันไปแล้ว คราวนี้ก็จะพามาชมบรรยากาศในแคมป์ของพวกเรากันดูบ้างครับ เต็นท์ Snow Peak ของคุณเสือในมุมนี้ ได้รับแจ้งว่านอนหลับสบายดีมากๆ เตียงเต็นท์ที่เห็นนี้ก็นอนหลับสบายได้ไม่แพ้กัน ในครั้งนี้จะพามาชมภายในเตียงเต็นท์กัน อย่างที่ไม่เคยเปิดเผยให้เห็นที่ไหนมาก่อน
ที่จอดรถบ้านแห่งอุทยานแห่งชาติน้ำตกสามหลั่น ทางอุทยานเขาได้ทำการเตรียมสถานที่ในจุดนี้ไว้สำหรับรถบ้านโดยเฉพาะ ซึ่งตามหลักความจริงแล้วคำว่ารถบ้านโดยตรงนั้นหมายถึงรถที่พักแรมได้และมีห้องน้ำในตัว อย่างเช่นมอเตอร์โฮม แต่คำว่ารถบ้านในที่นี้ก็คงจะรวมถึง รถนอน รถแคมป์ รถ camper van รถ truck camper และรถที่มีเต็นท์หลังคา ที่อาจจะไม่มีห้องน้ำในตัวรวมอยู่ด้วย ฝั่งตรงข้ามที่จอดรถบ้าน เขาก็ไม่อนุญาตให้มากางเต็นท์บังวิวกันด้วยนะครับ
พามาสำรวจน้ำตกสามหลั่นในยามที่น้ำน้อย การมาตั้งแคมป์กันที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกสามหลั่นของพวกเราในวันที่ 2 ในช่วงบ่ายเราก็พอที่จะมีเวลามาเดินเท้าสำรวจน้ำตกสามหลั่นกันในยามที่น้ำน้อย เพื่อให้เห็นว่าเส้นทางเดินเท้า และสภาพของน้ำตกสามหลั่นในช่วงฤดูแล้งกันดูบ้างว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ในช่วงเริ่มต้น สภาพเส้นทางจะมีความราบเรียบ สภาพของทางเดินเท้าในช่วงนี้ก็จะมีลักษณะเป็นหินลอยขนาดใหญ่ แต่ก็ยังสามารถที่จะเดินเท้าได้อย่างไม่ยากนัก เส้นทางในช่วงนี้จะมีทั้งหินลอยก้อนใหญ่ และรากของต้นไม้ใหญ่สลับกันไป ให้บรรยากาศของความเป็นธรรมชาติได้เป็นอย่างดี
และในที่สุดเราก็เดินเท้าเข้ามาถึงน้ำตกสามหลั่นในยามที่น้ำน้อย น้ำตกสามหลั่นเป็นน้ำตกขนาดกลางที่มีความโดดเด่นของลานหิน3ชั้นอันเป็นเอกลักษณ์ ที่นี่มีสายน้ำตกที่สวยงามอย่างยิ่งในช่วงเวลาที่น้ำหลาก แต่ในช่วงของเดือนมกราคมที่เราเดินทางมาตั้งแคมป์กันนี้ เป็นช่วงหน้าแล้งที่มีน้ำน้อยมาก
ทางเดินเท้าขึ้นไปยังชั้นน้ำตกด้านบน ทางอุทยานได้ทำการปรับระดับของทางเดินให้ราบเรียบในลักษณะของขั้นบันได เพื่อช่วยให้เพิ่มความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น การเดินเท้าเพื่อเข้ามาชมน้ำตก เราจะต้องใช้ความระมัดระวังเป็นอย่างสูง โดยเฉพาะในช่วงฤดูฝนที่มีความชุ่มชื้นสูง ซึ่งในบางเส้นทางเดินเท้าก็อาจจะทำให้เราลื่นล้มได้ คุณเสือได้แสดงความเป็นจิตอาสาที่มาช่วยเคลียร์ใบไม้ที่อุดตันให้น้ำตกสามารถไหลได้สะดวกมากขึ้น หลังจากที่คุณเสือช่วยเคลียร์ใบไม้ที่อุดตันน้ำตกกันไปหลายจุด ซึ่งก็เหลือเชื่อว่าเราได้ยินเสียงของน้ำตกเล็กๆ ที่ไหลแรงขึ้นได้จริงๆ ต่างจากในตอนแรกที่เข้ามา พวกเราแทบจะไม่ได้ยินเสียงน้ำไหลเลยแม้แต่น้อย
บรรยากาศในช่วงค่ำคืนของการตั้งแคมป์ในวันที่ 2 อุโมงค์ไฟประดับที่สะพานแห่งนี้มีความสวยงามมากในยามค่ำคืน และหมู่บ้านชาวแคมป์ในอุทยานแห่งชาติน้ำตกสามหลั่น ก็มีความสวยงามไม่แพ้กัน อย่างกับดาวบนดิน ส่วนที่แคมป์ของพวกเราก็มีเพียงดวงโคม ตะเกียงไฟฟ้าดวงน้อย และโคมไฟเปลวเทียนที่มาช่วยสร้างบรรยากาศให้กับพวกเราในยามค่ำคืน วันที่ 3 ของการตั้งแคมป์ที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกสามหลั่น วันเสาร์ที่ 24 มกราคม พศ 2569 ซึ่งเป็นเช้าวันที่ 3 ของการมาตั้งแคมป์กันที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกสามหลั่น หมอกไอน้ำหรือว่า Steam Fog ที่ลอยอยู่เหนือผิวน้ำก็ยังคงมีให้เห็นอีกเช่นเคย ซุ้มต่างๆ ก็มาเปิดร้านกันครบทุกร้านตั้งแต่เช้า วันนี้เราจะเห็นผู้ที่มาเดินออกกำลังกายกันภายในอุทยานเป็นจำนวนมาก บรรยากาศยามเช้าที่หมู่บ้านชาวแคมป์ในอุทยานแห่งชาติน้ำตกสามหลั่น ยังคงเงียบสงบ เราได้พบเห็นเต็นท์พักแรมในรูปแบบต่างๆ กันอย่างหลากหลาย ช่วงบ่ายวันสุดท้ายที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกสามหลั่น ชาวแคมป์ผู้นิยมชีวิตกลางแจ้ง เริ่มทยอยกันเข้ามาเป็นจำนวนมาก พวกเราดูสถานการณ์แล้ว คาดว่าในเย็นวันนี้ก็คงจะมีผู้ที่เข้ามาตั้งแคมป์กันอย่างเต็มพื้นที่ สุดท้ายพวกเราก็ได้ตัดสินใจเดินทางกลับ เพื่อแบ่งปันพื้นที่ตั้งแคมป์ริมน้ำให้กับเพื่อนๆท่านอื่นบ้าง
ขอขอบพระคุณสำหรับการรับชม โปรดอย่าลืมกดติดตาม กดชอบ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างสรรค์ผลงานของพวกเรากันต่อไปด้วยนะคะ